ครับ สวัสดีครับมาพบกับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับ วันนี้อัปเดตนะครับวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับเนาะ เวลาประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับเนาะฝนฟ้าก็มืดตึ๊บเลยนะครับ เอฟ ซี วันนี้บ้านหลานพิชัยนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับตกได้ตกดีนะครับตกทั้งวันเลยนะครับเนาะพี่ชัยก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนเลยนะครับเนาะก็รักและคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับพี่ชัยก็ไม่ได้อัปเดตให้ดูนานแล้วนะครับเนาะวันนี้พี่ชัยก็เลยถือโอกาสอัปเดตให้ เอฟ ซี ดูนะครับเนาะว่าร้านทวีชัยมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับสินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับยังมีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับเนาะมาพี่ชัยจะมาให้ดูนะครับ เครื่องสวยๆโครงสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เอฟ ซี ไล่ดูทีละตัวพร้อมไปกับพี่ชัยเลยนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับเครื่องไม่เคยได้รื้อได้เปิดนะครับมันจะเปียกหน่อยนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าฝนมันเพิ่งหยุดนี่แหละครับเนาะพี่ชัยก็ถือโอกาส อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับเครื่องเดิมๆสวยๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับหรือจะเป็นในด้านคูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับตัวนูนเห็นไหมครับ เอฟ ซี เครื่องสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนูนสวยๆเลยนะครับคูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับสวยๆตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับมีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับเนาะคูโบต้า อี ที แปดสิบ อี ที เก้าสิบห้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับยันมาหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับพี่ชัยมีให้หมดเลยนะครับคูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับ เอฟ ซี เริ่มต้นที่ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับคูโบต้า อี ที แปดสิบ นะครับตัวละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับตอนนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับมาเลือกมาดูมาชมกันนะครับหลายๆที่ก็ฝนฟ้าตกดีแน่นอนแหละนะครับน้ำท่วมก็มีนะครับ บ้านพี่ชัยก็น้ำก็ท่วมแล้วนะครับนาขาวลู่ไปหมดเลยนะครับเนาะ โครงราคา ห้าพัน หกพัน นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับมีให้ เอฟ ซี เลือกชมไม่ต่ำกว่าสองร้อยกว่าตัวนะครับเนาะหลังบ้านก็มีนะครับหรือจะเป็นในด้านโครงนกนะครับนกแม็กนะครับหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ เอฟ ซี ถามเข้ามาบอกพี่ชัยมีโครงนกหรือเปล่านะครับโครงนกเข้าแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับสวยๆเลยนะครับมาพร้อมบังโคลนพร้อมล้อโยงเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโครงนกแม็กนะครับเข้าแล้วนะครับ เอฟ ซี เลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับ พร้อมบังโคลนพร้อมล้อโยงนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือจะเป็นในด้านกระทิงแดง เค เจ็ดสอง นะครับโครงเดิมๆสวยๆนะครับร้านพี่ชัยมีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับโครงกระทิงแดง เค เจ็ดสอง ตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับมีหลายตัวนะครับ มาเลือกชมกันได้เลยนะครับคูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบ ตัวละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ อี ที แปดสิบ ตัวละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับโครงทะเลทองตัวละ แปดพัน บิ๊กจิ๋วไทเทเนียม ตัวใหม่หางปีกนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับยันมา แอล เอ็ม หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้พี่ชายเปิดไปอยู่ที่ ส สองหมื่นสองพัน บาทนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ คูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับเครื่องบิ้วเปลี่ยนปลอกเป็นแหวนเป็นลูกนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สนอกสนใจตัวไหนนะครับ เอฟ ซี กิ้งก้างโทรหาพี่ชัยได้เลยนะครับ ร้านพี่ชัยตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเนาะ เครื่องโครงมีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับรถอีแตนนะครับยาวหกศอกนะครับห้าเกียร์นะครับ กระบะสวยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเอาเครื่องมาใส่ เอฟ ซี ก็ขับกลับบ้านได้เลยนะครับหรือจะเป็นด้านรถลากฟางนะครับ รถลากฟางกระบะกระบะยาวหกเมตรนะครับเอาเครื่องมาใส่ขับไปได้เลยนะครับ เอวอ่อนนะครับพวงมาลัยนะครับ ต่อใหม่ๆเลยนะครับ เอฟ ซี ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้าน รถ อีมุ่นน้อยนะครับเอาเครื่องมาใส่ขับได้เลยนะครับไดสตาร์ทไดชาร์จพร้อมนะครับตัวนี้อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับหรือจะเป็นในด้านเทรลเลอร์นะครับเทรลเลอร์สวยๆนะครับพื้นเต็มเลยนะครับอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ คานเหล็กนะครับ เอฟ ซี คานเหล็กนะครับร้านพี่ชัยตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเนาะมาไม่ถูกยังไงก็จับ จี พี เอส มาหาพี่ชัยได้เลยนะครับ ฝนฟ้าก็ตกแรงมากเลยนะครับ เอฟ ซี ตกอยู่สี่ชั่วโมงอ่ะนะครับ ไม่หยุดเลยนะครับเพิ่งหยุดให้ดูเพิ่งหยุดปุ๊บพี่ชัยก็ คว้าโทรศัพท์มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเลยนะครับ ว่าร้านพี่ชัยมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับเนาะตอนนี้พี่ชัยบอกได้เลยว่าคูโบต้าเข้าเยอะเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ คูโบต้า อี ที แปดสิบ อี ที เก้าสิบห้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับช่วงนี้เข้าเยอะมากนะครับเพราะว่าพี่ชัยคิดว่า หลายๆที่ก็ต้องการเครื่องดึงน้ำออกกันนะครับเพราะฝนมันเริ่มลงกันแล้วนะครับไงพี่ชัยก็ฝากร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามไว้ด้วยนะครับราคาไม่แพงนะครับ ดูช่อง ที เอฟ ซี ช่องรถไถคนจนนะครับเนาะพี่ชัยจะสรรหาสิ่งดีๆราคาถูกๆมาให้ เอฟ ซี กันนะครับ คูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า สวยๆอย่างเงี้ยครับ เอฟ ซี ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับในนิ่มๆเลยนะครับโครงสยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับเจ้าโลก แอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้า นะครับตัวละ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ เครื่องโครงร้านพี่ชัยนะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ เอฟ ซี เลือกชมกันได้เลยนะครับ ร้านพี่ชัยอย่าลืมนะครับร้านพี่ชัยมีอยู่สาขาเดียวนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเนาะ มาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับ พี่ชัยก็จะสรรหาสิ่งดีๆราคาถูกๆมาให้ เอฟ ซี กันนะครับ คูโบต้า อี ที แปดสิบ ตัวละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เอฟ ซี ฟังดีๆนะครับ อี ที เก้าสิบห้า ในนิ่มๆตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบ ในนิ่มๆเลยตัวละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับเนาะ โครงก็มีหลายราคานะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมุ้ยเล้งบางนากระทิงแดง เค เอส Super เค เอส นะครับนก นะครับเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับ เอฟ ซี เป็น Super เค เอส หางปอนนะครับ สวยๆเลยนะครับ Super เค เอส นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เอฟ ซี มาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาจิบกาแฟโบราณนะครับ ตอนนี้เปิดขายแล้วนะครับ กาแฟนะครับ ไงพี่ชัยก็ฝาก YouTube ช่องทางรถไถคนจนไว้ด้วยนะครับ พี่ชัยก็รักและคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับเนาะร้านพี่ชัยตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นี่ไฟแดงด้านหน้านะครับเนาะจับ จี พี เอส มาหาพี่ชัยได้เลยนะครับ สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ร้านทวีชัยนะครับ จะมีต้นตาลอยู่ซ้ายมือนะครับ ร้านใหญ่ๆนะครับ อยู่ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ เครื่องโครงวางบนล้อเหล็กนะครับ สัญลักษณ์นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามพี่ชัยนะครับ พี่ชัยช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าพี่ชัยก็ยุ่งอยู่เลยนะครับเนาะว่าหลานก็เพิ่งคลอดนะครับ ได้หลานชายนะครับ พี่ชัยก็ดีใจมากเลยนะครับ หลานคนแรกนะครับ พี่ชัยก็ดีใจมากเลยนะครับ ก็ได้หลานชายนะครับ ก็หมั่นดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับ เอฟ ซี ช่วงนี้ก็เข้าฤดูหน้าฝนเต็มตัวแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ ก็ไงพี่ชัยก็ฝากร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปนะครับ เอฟ ซี ชอบเครื่องโครงตัวไหนอะไรตัวไหนก็โทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับสำหรับวันนี้นะครับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ